แต้ว ณฐพรอัปเดตเรื่องความรักแฮปปี้มาก รับมีภาพแต่งในหัวแล้วล่ะค่ะ เป็นอีกคู่ที่มีความรักเบ่งบานตั้งแต่แรกสำหรับนางเอกสาวแต้ว ณฐพรกับหวานใจไฮโซณัยประไนพรประภา เรียกว่ารักเต็มร้อยมาตั้งแต่เริ่มเปิดตัว จนในตอนนี้ความหวานของทั้งคู่ แต้วและไฮโซไนก็ไม่มีแผ่วลงเลยล่ะค่ะ ซึ่งมักจะมีโมเมนต์ภาพคู่เผยให้เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง ก่อนหน้านี้สาวแต้วกับแฟนหนุ่มไฮโซไนได้ควงคู่กันไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่น และดูเหมือนว่าจะเที่ยวเพลินยังไม่กลับไทย ล่าสุดสาวแต้วได้เปิดใจพูดถึงเรื่องความรักผ่านทางเพจดังว่า ยังไม่มีคุยเรื่องแต่งงานแต่อย่างใดค่ะ ส่วนเพื่อนหมากจะแต่งปีนี้ก็ยินดีกับเพื่อนด้วย ของเราก็ลุ้นวันต่อวันเนาะไม่ได้เฝ้ารอ เราเป็นผู้หญิงไม่ต้องเฝ้ารอ มีอะไรให้ทำเยอะอีกเลย ถามว่าต้องดูสวยทุกวันไหมก็ตอบแบบไปขำๆว่า ก็ต้องสวยทุกวันอยู่แล้ว เราก็ต้องดูแลตัวเอง ผู้หญิงต้องทำให้ตัวเองสวยทุกวัน อย่าหยุดสวย เมื่อโดนถามว่าถึงเวลาหรือยังก็บอกอีกว่า ไม่ใช่ถึงเวลามันได้ทุกเมื่อ ขอแค่พร้อม และยังทิ้งท้ายว่า ตอนนี้ภาพแต่งในหัวหมดแล้ว แต่ก็รอดูวันต่อวันค่ะ อย่างไรก็ตามก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ และขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยค่ะ